ต่อไปครับว่า สาม เหตุผลทำไมต้องลงทุนทองในตอนนี้นะครับ จากมุมมองของ ยู บี เอส นะครับ
ค่ะ แล้วราคาทองก็ตกมาพอดี ท
ครับ
ีนี้นักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่ขายไม่ทัน เพราะว่า เอ่อ ถ้าฟังไลฟ์เรามาตลอดเนี่ย เราจะบอกให้ขายตอนประมาณ สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ นะคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็บอกนักลงทุนนะคะว่าให้ขายทำกำไรในช่วงนั้น แล้วก็ เอ่อ ราคาทองหลังจากที่ไปแตะระดับสูงสุดในช่วงนั้นแล้วเนี่ย ก็ขยับลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญต่อออนซ์นะคะ
ครับ
ซึ่งราคานี้ก็สะท้อนปัจจัยในเรื่องของค่าเงินเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นค่าเงินของ ยู เอส ที่แข็งค่าขึ้นมา ก็แต่ในขณะเดียวกัน มี เหตุผลที่สนับสนุนที่ทาง ยู บี เอส วันนี้เราเอาแนวความคิดของ ยู บี เอส มาเล่าให้นักลงทุนฟังนะคะ สำหรับคนที่ต้องเรียกว่าตกตกรถตกราไปในช่วงนั้นนะคะ
ครับ
ก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ เพราะว่าทาง ยู บี เอส เพิ่งให้มุมมองมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองว่า เอ่อ ให้นักลงทุนซื้อตอนนี้เลย
ครับ
เขาบอกว่า buy now นะคะเหตุผลที่ซื้อเลยนี่มีสามเรื่องใช่ไหมคะน้องเช็ค
ครับ ครับ มีอยู่ สาม เรื่องหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องแรกนะครับ ธนาคารกลางทั่วโลกลงทุนในทองคำต่อเนื่องครับ ปัจจัยที่สองนะครับ ก็คือค่าเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่าลง ใน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้าครับ และก็ปัจจัยที่สามนะครับ ก็คือความกังวลเรื่องเศรษฐกิจสหรัฐเสี่ยงถดถอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดแต่ละปัจจัยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มกันที่ปัจจัยแรกกันก่อนนะครับ ว่าธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยลงทุนทองคำอย่างต่อเนื่องครับ ก็ธนาคารทั่วโลกนะครับ ซื้อทองคำเป็นจำนวนสูงสุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็เป็นระดับสูงสุดที่จากสถิตินะครับ ย้อนไปถึงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เลยครับ
ค่ะ ซื้อมา สิบสาม ปีต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันนี้เป็นข้อมูลจาก World Gold Council นะคะ เขาบอกว่าการซื้อทองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย เมตริกตันในปีนี้นะคะ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยตั้งแต่ปี สิบ นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะซื้อประมาณ ห้าร้อย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย เมตริกตัน ตอนนี้ซื้อมา เจ็ดร้อย นะคะ ก็เลยแนวโน้มตอนนี้เนี่ยทาง ยู บี เอส ก็เลยมองว่าแนวโน้มธนาคารกลางเนี่ยมีแนวโน้มที่จะซื้อต่อเนื่อง เพราะว่ามีความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นั่นเอง แล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ที่บอกว่า ทำไม ยู บี เอส คิดว่าควรจะต้องซื้อทองตอนนี้นะคะ ปัจจัยที่สองเป็นเรื่องค่าเงินใช่ไหมคะ
ครับ ปัจจัยที่สองก็เป็นเรื่องค่าเงินครับ เพราะว่า ยู บี เอส เนี่ยคาดว่าราคาทองนะครับ จะ ปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับ ในการอ่อนค่าลงของเงินสหรัฐครับ เพราะว่า ทิศทางของเฟดนะครับ ได้ส่งสัญญาณหยุดการขึ้นดอกเบี้ยชั่วคราวในรอบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากขึ้นอัตราดอกเบี้ยไป ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วง สิบสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางใหญ่ๆก็ยังปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อต่อสู้ภาวะเงินเฟ้อนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะครับทองคำเนี่ยก็มี ผลงานที่ดีนะครับในอดีตเมื่อเงินดอลลาร์ของสหรัฐอ่อนตัวลงนะครับ
ค่ะ ก็ต้องรอนะคะ ตอนนี้แข็งค่าอยู่นะคะแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันทอง
ครับ
ดังนั้นคนที่ จะเข้าซื้อทองเนี่ย ในราคานี้ก็ทยอยสะสม นะคะ เพราะว่าอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้า ถ้าเข้าไป แล้วยังอาจจะต้องมีสัก สองสาม ไม้นะคะ ในเรื่องของการเข้าไปลงทุนนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่สามก็เป็นเรื่องของความกังวลเรื่องเศรษฐกิจเสี่ยงถดถอย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันมาตลอดเวลาอยู่แล้ว ซึ่ง การที่จะเสี่ยงถดถอยเนี่ยอยู่ที่ว่าถดถอยรุนแรง ถดถอยปานกลาง หรือว่า ถดถอยเล็กน้อย ตรงนั้นเนี่ยเป็นสมมติฐานหลายๆอย่างที่มีปัจจัยที่มากระทบค่อนข้างมากนะคะ โดยปัจจัยที่สำคัญในช่วงนี้เป็นเรื่องของภาคธนาคารของสหรัฐที่มีปัญหาอยู่ แล้วก็ ตัวเงินเฟ้อที่สูง แล้วก็การนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยถ้าขึ้นไปแรงๆเนี่ยต้องเรียกว่าจะทำให้กระทบกับเศรษฐกิจพอสมควรเลยนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อทองนั่นเอง ก็อันนี้ก็คือเป็นสามปัจจัยหลัก แต่ทีเนี้ย ถามว่า ถ้าให้ซื้อตอนนี้ราคาจะไปที่เท่าไหร่ ทาง ยู บี เอส เขาบอกว่าในสิ้นปีเนี่ยเขามองไว้ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็มีนาปีหน้าเขามองไปที่ สองพันสองร้อย นะคะ อันนี้ฟังไว้เป็นสถิติไว้นะคะ จะได้ทราบว่าเป้าหมายก็ไม่ได้สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่
ครับ
จะเข้าไปลงทุนทองในช่วงนี้ ก็อาจจะมองในช่วงที่ทองย่อตัวในช่วงนี้นั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตอน สองพัน แล้วเราไปคาดการณ์ที่ สองพันหนึ่ง มันก็จะนิดเดียวนะคะ ผลตอบแทนตรงนั้น แต่ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อ เอ่อ เข้าไปรอจังหวะที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย โอกาสที่ทองจะขยับไป สองพันหนึ่งร้อย ตามที่ทาง ยู บี เอส คาดการณ์ก็จะได้ผลตอบแทนที่เป็นเนื้อเป็นหนังขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าไปตามที่เขาคาดการณ์ก็คือมีนาปีหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ก็โอกาสที่ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นค่ะ
ครับอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับความสอดคล้องของทองคำเมื่อเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็คือดีขึ้น อย่างมากเลยนะครับในช่วงที่เกิดเศรษฐกิจถดถอยด้วยครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ ดังนั้นก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจที่จะลงทุนในทองคำ ในช่วงที่มีการย่อตัวเนื่องจากค่าเงินสหรัฐ